กล่าวนะโมสามจบโดยภาษาไทยที่ถูกต้องคือขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น
มักจะเห็นมาเป็นประจำค่ะว่าถ้าสวดนะโมตัสสะต้องสวดสามจบทำไมต้องสามคะเป็นไปเพื่ออะไรคะ
รู้ความหมายไหมว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเรารู้ความหมายไหม
ถ้าเป็นคนที่สวดเฉยๆไม่เคยอ่านคำแปลหรือว่าบางทีแม้แต่การอ่านคำแปลก็ไม่ได้แปลว่าจะเข้าใจหมดทุกอย่างก็ ไม่รู้ว่าเขาสวดอะไรกันอยู่ค่ะ
เรานอบน้อมใครนอบน้อมพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคเป็นพระนามหนึ่งใช่ไหมครับผู้จำแนกธรรม ธรรมะมีอย่างเดียวไหมครับคุณเอม
ธรรมะมีหลายอย่างค่ะ
มีธรรมะหลายประเภทใช่ไหมครับมีทั้งความโกรธความไม่รู้ ปัญญาความเห็นถูก มีจิตมีเจตสิกมีรูป ถ้าพระองค์ไม่จำแนกธรรมเนี่ยเราจะคิดว่าใจเรามีใจเดียวไหม
คิดเราจะไม่รู้อะไรเลยค่ะ ไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้ด้วยว่ามีใจว่าเป็นไม่ใช่เรา ดังนั้นคำว่าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค ภัคควา แปลว่าผู้ที่จำแนกธรรมะให้เรารู้ว่ามีแต่ธรรมะแต่ละหนึ่งที่ไม่ใช่เรานะโกรธก็ไม่ใช่เราโทสะก็ไม่ใช่เรา เรานอบน้อมกับบุคคลที่จำแนกธรรม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นพระองค์ไหน
พูดถึงพระองค์นั้นก็คือหมายถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าทุกพระองค์ที่ผ่านมาทั้งหมดนี้ค่ะ
ครับผมพระองค์นั้นก็คือ ทุกๆพระองค์ที่มีพระคุณเหมือนพระองค์เดียว ฟังดีๆนะครับ พระพุทธเจ้าเนี่ยพระคุณเหมือนกันไหมเท่ามีพระคุณเหมือนกันเท่ากันหมดไหม เท่ากันหมดต่างกันแค่ความสูงต่างกันแค่ทัศมี ต่างกันแค่ตระกูลที่ผมบอกใช่ไหมครับแต่เมื่อดับกิเลสแล้วเนี่ยพระองค์มีพระคุณเสมอกันหมดพระเจ้าเป็นบุคคลผู้เลิศที่สุดที่ไม่มีใครเสมอ เสมอกับพระพุทธเจ้าด้วยกัน ดังนั้นขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นเนี่ย พระองค์นั้นคือพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ความจริงเหมือนกันทุกๆพระองค์ ไม่ใช่แค่พระสมณโคดม ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคผู้จำแนกธรรม อรหันตสัมมา เป็นอรหันต์ก่อน อรหันต์เนี่ย ตอนนี้เราอยู่ไกลหรืออยู่ใกล้กิเลส
ใกล้กิเลสค่ะ
ใกล้กิเลส ใกล้กิเลสยังไง
ไม่เห็นเลยด้วยซ้ำว่าอยู่ค่ะ
ขณะนี้เห็นเป็นผมเป็นสัตว์บุคคลไหมครับ ความจริงต้องเห็นเป็นอะไร
สีค่ะ
เป็นแค่สีใช่ไหมครับที่น้องแอนนาบอกต้องเห็นเป็นแค่ธรรมะแค่สี เราไม่ได้ไกลจากกิเลสเราใกล้กิเลสพระอรหันต์จึงมีพระนามว่าไกลจากกิเลส และกำจัดข้าศึกคือกิเลสได้ ข้าศึกคือ กิเลสทั้งหลายเนี่ย มีศัตรูกันบ้างหรือเปล่าครับแต่ความจริงไม่มีใครชอบไม่ชอบ อยู่ที่กิเลสที่แท้จริงที่เป็นข้าศึกคือโลภะโทสะโมหะเป็นข้าศึกภายใน พระองค์คิดดูบุคคลที่เลิศที่สุดนั่งตรัสรู้ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ไม่มีความโกรธแล้วแม้แต่นิดเดียวไม่มีความติดข้องเลย ป่วยกายแค่ไหนก็ไม่ทุกข์พระองค์ถ่ายเป็นเลือดตลอดทางที่เสด็จไปเมือง กุสินาราพระองค์ป่วยหนักเดินไม่ไหว พระองค์ป่วยหนักกว่าเราแต่ก็ไม่ทุกข์ เห็นพระคุณของพระองค์คือเป็นพระบริสุทธิ์ที่คุณที่พระองค์ไม่มีข้าศึกคือกิเลส และพระองค์เป็นพระอรหันต์คือกำจัดซี่ของกงล้อของสังสารวัฏ คือไม่มีการหมุนของล้อของการเกิดอีกแล้ว และประการสุดท้ายคือเป็นผู้ควรรับปัจจัย รับสิ่งที่ควรให้ เราถวายดอกไม้ของหอมและเราถวายใจที่เราเข้าใจธรรมะเป็นพุทธบูชา ไม่ต้องสวดมนต์ข้ามปี แต่เราฟังธรรมแล้วเราระลึกถึงคุณในความเป็นอนัตตา นี่คือบูชากตัญญูกับพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์ สัมมาสัมพุทโธ สัมมาแปลว่าชอบมิจฉาแปลว่าไม่ชอบ ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองด้วย นี่คือการ กล่าวนโมสามจบโดยภาษาไทยที่ถูกต้องคือขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นเวลาเราระลึกถึงคุณหรือเราจะกล่าวไหว้พระพุทธรูป แทนที่เราจะสวดนะโมสามจบเราก็กล่าวคำนี้ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น และเราก็ระลึกถึงคุณว่าเรานอบน้อม บุคคลผู้จำแนกธรรม ซึ่งเป็นพระอรหันต์ไกลจากกิเลสและตรัสรู้โดยชอบด้วยพระองค์เอง พระองค์ทุกๆพระองค์ นี่คือการกล่าวคุณและไหว้ที่ประเสริฐ นี่คือเรื่องนะโมสามจบนะฮะ ต้องสามจบไหม คำถามมีอีก
ถ้าจากที่ฟังหนูก็คิดว่าจริงๆแล้วจะกี่จบก็ได้ค่ะถ้ามีความเข้าใจถูกก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นค่ะ
กี่จบก็ได้แล้วแต่ความเลื่อมใสแต่คำนี้ที่บอกกล่าวสามจบ แสดงถึงแค่ความมั่นคง ว่า ย้ำว่าสามครั้งเวลาพระพุทธเจ้าถามปัญหาใครก็จะถามสามครั้ง ให้ยืนยันครับปัญหา แสดงถึงความมั่นคงแต่เราไม่ได้เป็นประเพณีว่าต้องเป็นสามจบ หรือเก้าจบ แล้วถ้าเราสวดนะโมสามจบแต่เราขออ้อนวอนให้ได้ชีวิตที่ดีจะได้อย่างนั้นไหมถ้าเราไม่ระลึกถึงคุณ
ไม่มีเหตุค่ะ
ก็ไม่ได้ และการถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งเนี่ย พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิเนี่ย คนที่เขาระลึกขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งเนี่ย คนนั้นเขาต้องมีปัญญาหรือยัง ถ้าเป็นที่พึ่งโดยการให้เขาให้พุทธเจ้าช่วยเราพระธรรมช่วยเราพระสงฆ์ช่วยเรานี่ใช่เป็นที่พึ่งหรือเปล่า ไม่ใช่เพราะอะไรครับผม
สุดท้ายแล้วก็แต่ละคนก็แต่ละหนึ่งค่ะกรรมใครกรรมมันแล้วก็ธรรมะของสิ่งใดก็สิ่งนั้นก็ ไม่มีสิ่งใดที่จะทำดลบันดาลให้มันเป็นไปตามที่เราต้องการได้ค่ะ
แต่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเนี่ยคำว่าเป็นที่พึ่งคือเป็นสรณะคือให้พ้นจาก อุปัทวะคือโรคทั้งปวงจากทุกขติทั้งปวง คนที่กล่าวว่าขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งด้วยความเลื่อมใสที่เราเข้าใจถูกแล้วเราก็กล่าวว่า พูดเป็นภาษาไทยก็ได้ว่าเราถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเพื่อฟังธรรมเพื่อเข้าใจถูก การกล่าวอย่างนี้ เป็นการถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้วคำว่าสรณะจะกำจัดภัยคือโรคร้ายทั้งโรคกิเลสโรคกาย และเป็นปัจจัยให้กรรมดีมาให้ผลและทำให้เกิดในสุคติโลกสวรรค์ เพราะสรณะหมายถึงกำจัดภัยคืออบายภูมิด้วย และสรณะอีกความหมายหนึ่งคือกำจัดภัยคือสังสารวัฏ นี่คือความหมายของสรณะในขุตกะปาฐะว่าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ โดยไม่ต้องสวด กล่าวคำบาลี
เปิดฟัง ที่อาจารย์ Paderm พูดว่า กำไล ถ้าสวมหลายอัน มันกระทบกันดัง พอตั้งแต่นั้นเราก็เริ่ม วิเวกตัวเองบ้าง ก็ค้นพบว่าเราอาจจะคุยกับคนรอบตัว น้อยลง แต่ยังฟังเขาได้ ทีนี้ความทุกข์ใจก็ไปตกที่คนรอบข้างว่า เขาเหมือนเอ่อเราไม่ไม่ทันเขาเลย มีใครที่มีปัญหาคล้ายๆกันแบบนี้บ้างไหมคะ
คุณเอมเคยปรับความเข้าใจกับคนรอบข้างไหมครับ
พูดไม่ออกค่ะพูดไม่เป็น ค่ะ
แต่เราก็คุย เหมือนเราแคร์ความรู้สึกเขา ให้เขารู้สึกว่าเราเป็นมิตรกับเขานะเหมือนเดิม ส่วนที่เขาจะเป็นอะไรละอันนั้นก็คือเรานิสัยของเขาเป็นอย่างนั้นแหละ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ย เราต้องเข้าใจความเป็น เหตุปัจจัย เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญญาไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นเนี่ย เราเจอกันแค่ชาติเดียว เจอกันจำกันได้ไหมครับอีกชาติหนึ่ง ทำไมถึงจำไม่ได้ครับผม
เปลี่ยนบุคคล วิบากเปลี่ยน ค่ะ
เปลี่ยนคนใหม่ละ เปลี่ยนแต่ละคนแต่ละหนึ่งละ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าแสดงธรรมะไว้ข้อหนึ่งว่า เราอย่าทำให้ตัวเองเสียผลประโยชน์คือ อย่าผูกมิตรจนทำให้ตัวเองเนี่ยเสียประโยชน์ไปความหมายก็คือ อาศัยความเป็นมิตรหรืออาศัยความรักเนี่ยแหละสุดท้ายทำร้ายใจเราเอง เพราะเรากำลังจะบังคับว่า ให้เขาเป็นอย่างนั้นซึ่งเขาไม่สามารถเปลี่ยนความรู้สึกได้ แต่เราพยายามเต็มที่หรือยังอันนี้เราต้องพิจารณา ที่จะลองพูดหรือลองอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าไม่เป็นอย่างนั้น ความมั่นคงก็คือ มีแต่ธรรมะที่เป็นไป กลับมาที่ปัจจุบัน คิดมีจริง เรื่องที่คิดไม่มีจริง แต่จะคิดอย่างนั้นได้เนี่ยก็ต้องอาศัยความมั่นคงบ่อยๆ
ค่ะอยากจะถามอาจารย์เพิ่มเติมค่ะที่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่า ไม่ให้เสียประโยชน์ของตนเองประโยชน์ในที่นี้คือหมายถึงอะไรอะค่ะ
ประโยชน์ของตัวเองเนี่ยความหมายก็คือกุศลธรรม อะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ใช่เป็นประโยชน์เนี่ย ไม่ใช่เรื่องของเงินทองทรัพย์สมบัติหรือสิ่งต่างๆแต่คือการวางจิตได้ ด้วยความเข้าใจถูกในความเป็นธรรมะนั่นแหละคือประโยชน์ตนประโยชน์สูงสุด ถ้าเราวางจิตด้วยความเข้าใจถูกว่า เราไม่สามารถบังคับจิตใจของคนรอบข้างคนที่เรารักหรืออะไรได้เนี่ย ก็ต้องกลับมาที่ว่า เราเนี่ยเข้าใจความจริงไหม ให้เห็นถึงกำลังของกิเลสว่า ยิ่งเราเข้าใจความเป็นอนัตตาน้อยเท่าไหร่ ใจก็เดือดร้อนเพราะเรายึดถือว่าเป็นอะไรมากกว่า
ก็ยึดถือว่าเป็นเราเป็นเขาค่ะ
ยึดถือว่าเป็นเราเป็นเขามากกว่า ดังนั้นหนทางเดียวที่จะแก้ปัญหาชีวิตครอบครัวคนรอบข้างเนี่ย มีหนทางไหนครับ ที่จะเข้าใจถูก
ถ้ามีความเข้าใจ ตามธรรมะจริงๆที่เกิดขึ้นก็น่าจะเป็นประโยชน์ค่ะได้ถอดถอนในความยึดถือว่าเป็นสัตว์บุคคลตัวตนค่ะแต่ว่ามั่นคงมากขึ้นว่าเป็นธรรมะค่ะ
มั่นคงในความเป็นธรรมะเพิ่มขึ้นทีละเล็กทีละน้อย หนทางที่พระเจ้าทรงแสดงบอกว่าหนทางเนี้ย แปดเปื้อนไปด้วยน้ำตา ความหมายคือ เราจะต้องทุกข์สุขไปอย่างนี้แหละในสังสารวัฏ แต่คนที่สุขทุกข์ในสังสารวัฏเนี่ย เขารู้ไหมว่าไม่ใช่เรา เคยคิดถูกบ้างไหม คนที่ไม่ได้ศึกษาครับ
ถ้าไม่ได้ศึกษาก็ยังคงเป็นตัวเราที่ทุกข์หรือว่าเป็นตัวเราที่สุขค่ะ
เพราะฉะนั้น เขาเกิดบ่อยๆ แล้วเขาก็ทุกข์บ่อยๆ อย่างนี้แหละ เหมือนเรา เพราะว่ากิเลสทุกคนเต็มเหมือนกันหมด ทุกคนก็มีความเศร้า มีความเสียใจ มีความยึดถือว่าเป็นเรา แต่ที่เรามาสนทนาเนี่ย เขาเรียกว่าปลูกฝังความเข้าใจถูก ในสังสารวัฏที่เราจะได้เกิดเจอพระธรรม ในความเป็นธรรมะที่เป็นอนัตตา ที่จะได้ยินทีละนิด เคยเศร้า เข้าใจว่าเศร้าเป็นธรรมะ เคยเสียใจ เวทนา เคยได้ยินคำว่าเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานไหมครับ
เคยค่ะเคยค่ะ
คือการเจริญสติสี่อย่างเนี่ย กายเวทนาจิตธรรม คือรู้ธรรมะ ที่จะปรากฏที่ทางกาย ตอนนี้มีนั่งอยู่ก็มีเย็นร้อน อ่อนแข็งตึงไหว ความรู้สึกก็มีจริง เวทนา ห้ามเศร้าใจได้ไหมครับ
ไม่ได้
ทั้งคู่ตอบเหมือนกันคือไม่ได้ นั่นแสดงถึงความเข้าใจนิดหนึ่งละ ห้ามคนรอบข้างไม่ทุกข์ใจได้ไหมครับ ไม่ได้อีกแล้ว แสดงถึงความมั่นคงแล้ว ความรู้สึกทุกข์มีจริง ทุกข์ของเขากับทุกข์ของเราเหมือนกันไหมครับผม ความรู้สึกทุกข์ คิดดีๆนะครับ ความรู้สึกทุกข์ของเขากับทุกข์ของเราเนี่ยเหมือนกันไหม คุณเอมบอกเหมือน น้องแอนนาล่ะครับ
จริงๆก็ถ้ามองในแง่ความเป็นธรรมะก็ทุกข์ก็คือทุกข์ค่ะเป็นธรรมะเหมือนกันค่ะ
ถูกต้องทั้งคู่เลย นั่นก็คือ ทุกขเวทนา โทมนัสเวทนาของใครก็คือ เป็นธรรมะเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าพึงพิจารณาเห็นเวทนาภายในและภายนอก มีคำว่าภายในและภายนอก ภายในก็คือที่เกิดกับใจของตัวเองใช่ไหมครับ ภายนอกเนี่ยแทนที่จะว่าเขาทุกข์ใจในเรื่องของเรา เวทนาภายนอกก็คือ เห็นความทุกข์ใจนั้นน่ะ ก็คือเวทนาที่ปรากฏกับ เราในขณะนั้นน่ะเป็นอะไร สุขใจก็เป็นธรรมะ ทุกข์ใจในขณะที่เขา มีความทุกข์ใจก็เป็นธรรมะ ไม่ต้องปรับเปลี่ยนแต่เข้าใจขึ้น เพราะถ้าปรับเปลี่ยน เดือดร้อนแน่ เพราะเราไม่สามารถจัดการกับแต่ละแต่ละคนแต่ละหนึ่งได้ เป็นหนทางที่ว่าตามรู้ในสิ่งที่ปรากฏ พระพุทธเจ้าแสดงไว้สูตรหนึ่งครับ ให้เข้าใจถูกว่า บุคคลที่ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิคำนี้ความหมายนะครับในพระไตรปิฎก ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิคือ คนที่ มีความเห็นถูกสัมมาทิฏฐิสมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว คนที่มีความเห็นถูกว่าไม่ใช่เราดับความเห็นผิดได้หมดแล้วทราบไหมครับว่าเป็นใคร
พระโสดา
พระโสดาบันถูกต้องครับเพราะละความยึดถือ ในพระไตรปิฎกจะใช้คำว่าบุคคลที่ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิคือเป็นผู้ที่สมบูรณ์ด้วยความเห็นถูกสัมมาทิฏฐิ ย่อมไม่มีความเห็นว่าสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่น นี่คือข้อความในพระไตรปิฎกนะฮะ แต่สุขทุกข์นั้นเกิดได้เพราะมีธรรมะและมีเหตุปัจจัย นี่คือความคิดของพระอริยบุคคล ซึ่งประจักษ์ความจริงแล้ว แต่เราเนี่ยกำลังดำเนินรอยตามก็คือคิดถูกอย่างนี้แหละว่า ธรรมะต้องมีเหตุ เหตุเนี้ยเป็นคนอื่นทำให้หรือเป็นธรรมะทำให้
ธรรมะ
เป็นธรรมะแล้วน้องแอนนาล่ะครับ
เป็นธรรมะเช่นเดียวกันค่ะ
เป็นธรรมะส่วนที่ดีหรือไม่ดีครับ
ไม่ดีค่ะ
ไม่ดี เพราะฉะนั้นเวลาเราจะโทษใครเนี่ยเราโทษตัวเราก็ไม่ได้นะ มีตัวเราให้โทษไหมครับคุณเอม ไม่มีแต่มีธรรมะ อะไรเป็นปัจจัยให้เราทุกข์ใจ
สิ่งที่สะสมมา
สิ่งที่สะสมส่วนที่ดีหรือไม่ดีครับผม อกุศลธรรม ที่ยึดถือว่าเป็นเรา อย่างที่น้องแอนนาบอกก็คือต้องเริ่มจากละความยึดถือว่าเป็นเราก่อน พระโสดาบันละโทสะได้ยังครับผม
ยังค่ะ
ยังไม่ได้ยังทุกข์ใจไหม
ยังทุกข์ใจค่ะ
ที่น้องแอนนาถามว่าทำไมพระโสดาบันยังเศร้าเสียใจ เพราะมีความติดข้องในรูปเสียงกลิ่นรสอยู่ ใช่ไหมครับ พอเราเข้าใจขึ้นในสิ่งที่ ไม่ใช่พ่อแม่เรา แต่เป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจของแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยเราก็จะจัดการน้อยลงแล้วเข้าใจขึ้น ซึ่งผมก็เข้าใจว่า เราเนี่ยมีพื้นฐานตรงนี้อยู่แล้ว แต่ความมั่นคงเรายังมีน้อย เราถึงต้องมาสนทนาโดยนัยยะพระสูตรต่างๆว่าพระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าคนที่ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิจะไม่มีความคิดว่าสุขทุกข์เกิดจากคนอื่น คุณพ่อคุณแม่หรือคนที่เรารักเนี่ยเขาไม่ได้ทุกข์เพราะเรานะ เขาทุกข์เพราะใครครับ กิเลส กิเลสของบุคคลนั้น กิเลสคือธรรมะ เพราะมีเหตุมีธรรมะ มีความเป็นปัจจัย
จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีตัวเราที่จะให้โทษไม่ได้มีผู้อื่นที่จะให้โทษด้วยจริงๆแล้วก็เป็นธรรมะที่เกิดขึ้นแต่ละหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วในกรณีนี้ถ้าเราเข้าใจในตรงนี้แล้วว่าโอเคมันมีธรรมะนะแล้วเราเราโทษธรรมะได้ไหมคะนี่ไงธรรมะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบนี่แหละทำให้ <laughs> ใช่ค่ะหนูก็เลยคิดซ้อนไปอีกทีนึงว่าอ้าวแล้วอย่างนี้มันคือการที่เรายังยึดถือว่ามันมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือไม่อย่างเงี้ยค่ะ
เราก็โทษโดยความเป็นตัวเราที่โทษ กับเห็นโทษ โทษกับเห็นโทษเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ เห็นโทษของความไม่รู้ เห็นโทษของความไม่รู้ว่าเป็นธรรมะจึงยึดถือ แต่โทษว่าเป็นเพราะแก เป็นเพราะตัวธรรมะเนี่ย ก็เป็นเราที่โทษ ต้องเป็นปัญญาที่รู้ว่าเพราะความไม่รู้ว่าเป็นธรรมะจึงเป็นอกุศลธรรมเกิดขึ้น เป็นเพราะมีธรรมะเกิดขึ้น มีสองระดับ ความทุกข์เนี่ยเกิดเพราะกิเลสประการหนึ่ง และทุกข์เกิดจากการเกิดขึ้นของธรรมะ ถ้าไม่มีการเกิดขึ้นของขันธ์ห้า ไม่มีการเกิดเลยในโลกนี้ โลกนี้จะปรากฏไหมครับ
ไม่ปรากฏค่ะ
ไม่ปรากฏเลย เพราะฉะนั้นโทษโดยความการเห็นโทษเนี่ยเขาเรียกอาทีนวญาณเนี่ยเป็นญาณขั้นสูงอีกกว่าวิปัสสนาญาณที่เห็นโดยความเป็นนามและรูป คือต้องเห็นในความเป็นธรรมะที่ประจักษ์ตัวธรรมะในขณะนี้ก่อน จึงเห็นโทษด้วยความเป็นจริงที่เขากำลังเกิดดับ และก็ไม่มีเราจริงๆ ต้องประจักษ์การเกิดดับด้วย ดังนั้นเราโทษว่าเป็นธรรมะเนี่ยก็คือเรายังไม่ได้ประจักษ์ตัวที่เขากำลังเกิดอยู่ ต้องผ่านการเห็นการเกิดดับก่อน จึงจะถึงอาทีนวญาณ ปัญญาที่เห็นโทษของธรรมะที่เกิดดับ มีต่อด้วยนะครับ เห็นโทษของธรรมะที่เกิดดับ ไม่ใช่เห็นโทษเพียงแค่เป็นเพราะเขาเกิด แต่นั่นคือเรากำลังโทษด้วยโทสะ ไม่ได้โทษเห็นโทษด้วยปัญญา เพราะฉะนั้นหนทางเนี้ยเราจะต้องมั่นคงไม่ไปทางอื่น ไม่ไปทางที่จะทำยังไง ที่จะทำให้เราทุกข์ จะเปลี่ยนคนนั้นคนนี้หรืออะไร ไม่มีทางที่จะละทุกข์ พระองค์ทรงแสดงเลยว่าทางนี้เป็นทางเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเรามั่นคงในทางเนี้ย ไปถูกทาง แต่ไปทีละน้อย ดับทุกข์แน่ แต่ถ้าเราเปลี่ยนอารมณ์ เราไปอะไรก็แล้วแต่ แต่เป็นทางผิดเนี่ย ไม่มีทางถึง ก่อนหน้านี้น้องแอนนาคิดเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว หรือก่อนหน้านี้คิดไหมเรื่องความเป็นธรรมะไม่ใช่เราในความเป็นอนัตตา
ไม่มีในหัวเลยค่ะ
ไม่มีในหัวเลย คุณเอมล่ะครับ ก่อนหน้านั้น
น้อยมากติดลบเลยค่ะ
มีติดลบด้วยเหรอ เป็นยังไงติดลบครับ
อาจจะเข้าใจผิดหรือว่ายึดถือในสิ่งที่ ไม่ใช่ที่พึ่งอะค่ะ
อืม พูดดีครับ คำว่าติดลบในที่นี้ใช่ คำว่าติดลบก็คือเราคิดไปทางผิดเลย ที่จะหาที่พึ่งอื่น ในหนทางอื่น ซึ่งเป็นอันตรายแล้วก็ไม่รู้ ดังนั้น หนทางเนี้ยก็เหมือนกับพระพุทธเจ้าทรงแสดงว่า เวลาเดินไปเนี่ย ก็จะมีสัตว์ร้ายบ้าง มีคนมาดึงเราบ้าง ความไม่รู้บ้าง ความติดข้องบ้างความเห็นผิด ความเป็นตัวเราที่ทำให้เราดึงไปทางที่ทำยังไงนะชีวิตเราจะดีขึ้น แต่พอเรากลับมาเรามาเจอกัน แล้วก็มาได้ฟังในสิ่งที่ถูกอีก ก็จะมีมือที่ดึงที่เรากลับมา ดังนั้นชีวิตที่เคยติดลบ แยกกันหรือเปล่า มันหักล้างกันหรือเปล่า ต้องคิด เราคิดลบเยอะหรือเราคิดบวกเยอะครับ คิดทางอกุศลเยอะเลย ทางกุศลเยอะครับ
โดยทั่วไปก็อกุศลค่ะ
แต่อกุศลส่วนอกุศลนะครับ กุศลส่วนกุศล ความหมายก็คือต่อให้คุณเอม น้องแอนนา จะคิดลบเยอะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่ปัญญาความเห็นถูกเนี่ย ไม่ได้หายไปไหน มีแต่รอเพิ่ม แล้วก็พอมาได้ฟังอีก กำลังของกุศลเนี่ยจะมีกำลังมากกว่าในขณะจิตนั้น จนถึงจุดหนึ่งก็จะละความคิดลบได้ทั้งหมด